สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกมมาจองเว สองนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมาวันนี้มาเวียนมาจองเวกันหน่อยเพื่อนๆนะ ดุดันกันไปหลายวันแล้ว วันนี้มาสายปั้นมาจองสองกันหน่อยนะอ่ะเพื่อนๆ ไปครับ test กันก่อนเพื่อน test กันที่ auto สิบก่อนนะ มาไม่มา ดีไม่ดี มาดูมาลุ้นมาใจช่วยให้กันด้วยนะครับนะ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ ขอบคุณจริงๆนะฮะทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผม อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ด้านล่างใต้ใต้ใต้คลิปนะ อ่า เดี๋ยวพี่บังจะให้นะครับ พอมีให้ลง พอมีให้ลงเพื่อน ไอ้สิบ auto ไปอีกหนึ่งรอบ โอ้วันนี้ดูแล้วคำนวณค่อนข้างดีฮะโอเค เดี๋ยวขอปรับหน่อยดีกว่าโอ้ยวายมาสวยครับ โอ้โห ลายดีจังวันนี้ นี่วายตั้งยังอาร์ไป โอ้โห ไม่ติด วาร์ปฟบเข้าไป โอ้โห สวย อือหือรับรางวัลก้อนโตดีฮะ เรียบร้อย <laughs> สองตัว scatter ไม่ลง ปรับห้าสิบนะเพื่อน ห้าสิบสามสิบอ่ะ ลองดูไป เอา เอา ว้าว เอาเวน <laughs> นึกว่าจะมาดีนะ เอา โอเค ไว้ตั้งสองสวยอาร์เข้าไปสวยครับ นี่ ดูดิเพื่อน มาจองสองนี่คือ scatter ก็ลงยากเหมือนกันนะ โอ้เงียบเลย เงียบเลยเพื่อน เงียบเลยเพื่อน <laughs> มาแต่ละที พอขึ้นเบ็ดหนักแม่งเริ่มระแวงเพื่อนเลย วายยังไง โอ้โห ติดอยู่ โอเคครับ สองจุดได้วาย ไม่ติดอีกแล้ว scatter ไม่มีลงเลยนะ เดี๋ยวรอสักสักพักนึงดูว่าจะมาหรือเปล่าเพื่อน สิบ auto ไปลองดูดิ สิบ auto ลงดีกว่าสามสิบนะ โอ้ยสองตัวไหมโอ้ กำลังชมว่ามาดีฮะ ก็หายเหมือนกันเนี่ยโอ้เด้อสวยสวยสวยโอเคเรียบร้อย <laughs> ไปอีกสิบ auto เอามา โอ้หายหายเพื่อน เอากำ สู้ร้อยไปเลยเพื่อน เล่นเกมไหนก็เหมือนกันฮะพี่บัง อัดร้อยเหมือนกันฮะ สนุกสนานฮะ ย้ำนะครับรับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะ หัวเมื่อวานสนุกมากนะบอกเลยว่าดูดันฮะ เวียนมาเกมมาจองหน่อยฮะ เอฟ ซี สายมาจองก็ขอกันมานะอยากให้เล่นเกมอะไรก็ หลังไมค์กันมาได้นะครับนะ โอ้ยดูดีดูดีเพื่อน ดูดีเพื่อน แบบนี้ก็จัดห้าสิบไอ้สามสิบไปเลยดีครับ เขย่า auto หน่อยโอ้โห scatter ไม่ลงเลยเพื่อน ลงสักรอบก็น่าจะยังดีนะไม่มาเลยเพื่อน scatter เคาะไปเรื่อยๆฮะ เคาะดีมีลุ้นเพื่อนเคาะดีมีลุ้นเคาะดีมีลุ้น โอ้โหสองตัว โอ้โหไม่ลงจริงฮะ scatter เนี่ย แต่ก็ถึงไม่ลงก็ไม่เป็นไรฮะนี่ก็พอได้ยิ้มหวานแล้ว <laughs> ป๊าบโอ้โห คำนวณดีคำนวณดี combo ได้ ไม่มากนะฮะแต่ก็วันนี้ ถือว่า feel ดีฮะ feel เกมมาดีนะฮะสำหรับมาจองนะ ถึงจะแบบว่าจ่ายไม่หนักมากฮะแต่ก็ถือว่า feel ได้อยู่เพื่อน scatter ไม่ลงเลยน่าเสียดายมากอุ้ยมีลุ้นไม่ว้าโหไม่ลงอีก มาไหม โอ้โหแต่ละดอกแต่ละช็อต สวยครับ อืม โอ้โหจังหวะดูดก็ดูดดีฮะ วายโอ้โหไม่ติดนะเสียดายเพื่อนเอ้ย ขออีกหนึ่งไม้แล้วกันนะไม้สุดท้ายห้าสิบ auto ฮะวัดไปเลยเพื่อน ยังไม่เป็นไรยังไงก็ มันคือกำไรแล้วอ่ะไปกันต่อ มาจองมาหรือเปล่าโอ้โหสองตัวทุกครั้งเลยฮะสามตัวไม่มี ไม่มีอยู่จริงเพื่อน ไม่มีอยู่จริงโอ้โหไม่มีลงไม่มีล่อมาเลยมึง วันนี้ไหล ลายดีฮะวันนี้ลายดีมาจอง โอ้ยวายตั้งสวยปั๊บเข้าไปฮะ จ่ายอาจจะไม่เยอะนะฮะแต่ว่าวันนี้ดูแล้วทรงดีฮะทรงดีมากมาจอง ก็มา เล่นให้กับ เอฟ ซี นะที่ขอเข้ามานะฮะในวันนี้นะครับนะว่า มาจองวันนี้แนวโน้มแนวทางเป็นยังไงบ้างนะฮะวันนี้พี่บังก็มาจัดให้นะครับนะ ย้ำนะครับนะรับชมเพื่อความสนุกสนานและก็ความบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยที่เข้ามากด Subscribe กดติดตามให้นะครับนะขอบคุณเอ่อทุกกำลังใจนะที่เข้ามารับชมนะครับนะเออพี่บังก็จะได้ทำคลิปสนุกๆเนี่ยดีๆต่อต่อไปให้รับชมกันนะครับนะ อ่าโอเควันนี้มาจองก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เพื่อน อัดเบ็ดประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับโอ้โหสวยรอบรอบนี้สวยเพื่อน ถึง scatter ไม่มาแต่ก็ไม่เป็นไรฮะโอ้โหเพื่อน โอ้โหเพื่อน หวานเจี๊ยบอีกแล้ว <laughs> นี่วายยังไงมาอีกไหมโอ้โหมีแต่สองตัวไม่มีลุ้นสามตัวนะ scatter นี่นะ นี่ ไปฮะไหลไหลอยู่เพื่อน นี่อีกหกไป เอาหายหายหายโอ้โหมาไว้ตั้งสองสวยปั๊บเข้าไปครับโอ้โหดูดิ ชุดแบบนี้เนี่ย หวานเจี๊ยบฮะ หวานเจี๊ยบฮะ อีกสองปุ๊บภาพเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยถือว่า จบเกมได้ดีจบเกมได้สวยฮะ มาจองสองวันนี้นะครับนะ คิดว่าจะไม่มานะโอ้โหก็ ไหลดีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะก็ถือว่า วันนี้มีให้ลุ้นแล้วก็ work ดีนะสำหรับพี่บังนะบอกเลยว่าโอ้โห ก็ เออเอาอาจจะไม่ดุเท่าวัวแต่ว่านะครับนะ เกมมันก็พอมีให้ลุ้นอยู่นะสำหรับพี่บังในวันนี้โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย